อุ้ยไซร่าอะไรอ่ะ
สามเพจปะอันที่สามที่ไม่ติ
นี่สามเพชรเมย์ ใครเป็นไอ้นี่นะลืมไปแล้ว
แอนนี่
ใครเป็นคนดูมันพิมพ์อ๋อยาสโอยาสโอใช่ป่าวะคนดูใครเป็นไอ้นี่นะ โกสามอันอะยาโอปะ
ไม่เจอหรอก
<laughs> ใครจะไปเจอใช่ป่ะล่ะ
มันจะไปเจอ
จริงไอ้ยาโอเดี๋ยวเล่น Mighty Mech ให้ top 4ให้ดูป่ะ Mighty Mech 3อ่ะ
เล่นทำไมนะทางนั้นนะ
<laughs> อยากเฟกอะไม่ได้ไงเซตนี้ใครเล่นไม่เป็นครั้งแรกผมแนะนำให้คลิกขวาดูตัวละครแล้วก็ดูคลาสด้านข้างนะครับ Learn from the best ได้รับ yasuo โดยทุกครั้งที่คุณเพิ่มดาวแชมเปี้ยน unit Mentor ที่ไม่ซ้ำกัน แต่ละตัวจะมอบโบนัส Mentor ถาวร 50%ให้กับแชมเปี้ยนเรา อ๋อ อันนี้ Mentor กระจายให้คนอื่นใช่ไหมเพราะมันเป็น Learn from the best ลูกแก้วมังกรเงา What the fuck พี่ไป Learn from the best
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ไปครับ ใครอัพดาวก็จะได้ stat นี้ไปนะครับ ผมไป Mentor อะไรดีวะ Mentor something
ลูกแก้วมังกรขอเถอะรอบนี้
อันนี้ให้ผมจะเล่นใครนะแสดงว่าหลักๆเราต้องจบ light ใช่ไหม light เป็นเวท อุ้ย มีคนเปิด Crystal Gambit แล้วว่ะคริสตัล3มันเร็วจัด
มาแล้วลูกหนึ่ง
27 ปีแล้ว27 เดือนปีอะไร โอ้น้องเอ็นครับ27 เดือนเลยที่8จะบ้างคุณครับขอคอมตีไวประจำเซตหน่อยเกมหนึ่งตีไวมีอยู่2อันไอ้ตีไวมีอันเดียวนี่ว่ะดูเอลรวยกว่าคิดอะไม่แต่พี่แพ้ Crystal Gambit ว่ะ
หรือว่ากำไร
แพ้เฉย
Learn from the best ยาโอแบกเหรอ
ไม่ใช่ Mentor มันเหมือนไอ้นั่นเซต10อะไอ้เซตชื่ออะไรวะที่เป็นทิทนากาเลนอะชื่ออะไรเซตนั้นอะ
แต่นาคาเลย Aim for the top ว่ะ
เป็นซากาเดียนยังครับ ที่เหมือน Emissary อะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ตั้งเป็นมีนี่ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill yasuo มันไม่มีใน
Aim for the top
Summoner Rift นี่หว่าคนดูผมเพิ่งเห็นเนี่ยเมื่อกี้ skill เชี่ยอะไรของแม่งวะน่ะแต่เท่อยู่นะเหมือนกิวอะไรของมึงกูบอก นี่แต่ละคอมเมนต์ไอ้สัส
เหมือนกิวยังไงก่อน
กิวอะไรน้องใครเป็น Edgelord มั้งเนี่ยเชนซายาวลีแบร์กิวอะไรของแม่งไม่เฮียกิวเฉย แล้วโคตรหลงไอ้นี่เลยนะโคตรหลงเจนเลยนะไอ้แค่พิมพ์กิวมันเก่าเกินน้องเอาเซต10 up ดิยาโอมันจะปล่อยคลื่นพลังอะไรไม่รู้นี่แบบ พุ่งไปข้างหน้า แบบไม่ใช่ยาโซ คือใครไม่รู้กูไม่รู้จัก เดี๋ยวผมไปหา item light นะอันนี้ Mentor มันกระจายให้คนอื่นได้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องอัพดาวเหล่าตัวละคร Mentor เอ้ยเราต้องอัพดาวเหล่าตัวละครที่มาเล่นกับ Mentor light ไอเน็ก light mana เท่าไหร่เมื่อกี้มึงเล่นอะ
จำไม่ได้ไม่ดูมานาแม่งเลย
สัตว์เอ้ย
เอ้าผมไม่ได้เล่นอะไรเป็นตัวหลักไงผมเล่นคาม่า ผมว่าไลท์ใส่บูบับไหม
ไม่ light skill มัน channeling นาน mana น่าจะไม่เก่งหมายถึงว่าใส่ blue buff อะ blue buff มันไม่มีไอ้นี่ให้แล้วนะ
มันเป็นแอปอะนะ
ใช่ ไอ้นี่ตลกว่ะ skill ของลูเชียนเพิ่มหนึ่งนัด แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยจนกว่าจะจบการต่อสู้ อ่ะมันสไลด์ด้วยเหรอลูเชียน บาทเดียวสไลด์ด้วยเหรอวะ บิว บิว โดเนเชีย
คอมตีไวประจำเซตเล่นวันไหนก็ได้แล้วบอกหนูด้วยว่าไลฟ์ไหนจะได้ไปย้อนดู
หวานแอป ไม่ใส่แจ็คเบลตาไทย
ใคร donate อะไรมาวะ N comp ตีไวประจำเซตเล่นได้วันไหนก็ได้แล้วบอกผมด้วยว่าไลฟ์ไหนจะได้ไปย้อนดูคุณ N ครับ100 111 donation อ่ะเกมหน้าเล่นให้เลยดูลิสได้ได้ได้แต่เกมนี้ก็เล่นได้ปะอ๋อไอเชียยาโอไม่ใช่ดูลิสนี่หว่า <laughs> ยาโอมันเป็น edgelord นี่หว่าเล่นไงว่า augment หาเนี่ยเล่นยากว่ะเน็ก
เดี๋ยวก็เล่นได้ ผมเล่นยากกว่า
Learn from the boot เนี่ยกูเก่งตอนไหนเนี่ย เก่งตอน roll 4142อ่ะ
ผมมี4 ลูกแล้วพี่
<laughs>
รอบนี้ผมมาแก้มือ
ผมจะ7ลูกเหมือนเอ้ยผมจะ6ลูกเหมือนเดิม
ไม่
ผมยังไม่ได้โคบุโกะเลยอะแสดงว่า Mentor ผมต้องลงตอนครบ4ทีเดียว แล้วค่อยอัพดาวตัวละครอื่นๆ ที่อยู่กับ Mentor ทั้งหมด มันก็จะได้ stat จาก Mentor ด้วยอ่ะแต่ Mentor ตัวที่2ยังไม่มาเลย เพราะ Mentor มันลงได้แค่1จาก4ตัวที่2ก็ยังไม่มาเหมือนเดิม mana light 60 60ผมว่าโชจินมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะคือ skill มัน channeling นานอะผมว่าผมยัดแรงๆไปเลยดีกว่านี่ลูเชียนผมก็ได้ไอ้นี่แล้วปะได้ stat จากยาโซโอเพราะว่ายาโซโออัพดาวเอ้ยลูเชียนอัพดาวยาโซโอให้เฮียอะไรนะ ให้ความเร็วโจมตี 10%อันนี้ความเร็วโจมตี 0.8 0.73 อันเนี้ย 0.73 ลงยาโซโอได้ 0.8 แต่จริงๆมันก็ได้อยู่แล้วว่าดูยากว่ะ เพราะถ้าลง Mentor 1อ่ะมันได้อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวมาแล้ว
ต้องไปรอตอน Mentor 4อ่ะเพราะ Mentor 4บอกว่ามันอัพมันได้แค่ตัวมันเอง แต่ augment นี้มันจะทำให้สามารถให้คนอื่นได้ unit Mentor ทุกๆ ครั้งที่คุณเพิ่มดาวแชมเปี้ยน unit Mentor ที่ไม่ซ้ำกันจะตัวจำว่าโบนัส Mentor ถาวร50%กับแชมเปี้ยนเหล่านั้น อ๋อ มันให้
ขอชนะได้เปล่า
มันผมอ่านผิดหมดเลยนะว่ามันไม่ได้ให้คนอื่นนี่หว่า มันให้ Mentor กันเองเหมือนเดิมนั่นแหละ แค่มันให้มากขึ้น 50%ไม่ใช่เจ็ดยัง
อย่าง6 ลูก
เชียมาวะตานี้มาเหรอ
เวลาที่ผมมาว่าโซไฟเตอร์ผมติดผมโคตรตึงอ่ะ
<laughs> ก็ช็อป งั้นผมไป Mentor 7เวล7 reroll ดีกว่า ไป roll ไอ้นั่นนะครับ ไอ้โคบุโกะมันเป็นอะไรวะโกเป็นเฮฟวี่เวทมันเป็นเฮฟวี่เวทเวล7จะไป
ตัว 2 บาท
roll ยาโซโอ3กับ อูเดีย3เล่น Mentor 4อ่ะก็เลยเอาลิกเกอร์ช็อปมาช่วย
ไลท์3
จริงส่งกันเป็นน้องๆดิ
ลงไปหกแล้ว
ต่อสู้ทำไมกาลิโอมันไม่บินขึ้นฟ้ากระโดดลงมาตู้มาเนี่ย
มันโดน nerf อ่ะพี่
ฉุนวะ
โดดไปขึ้นอ้วนเกิน
ยาโอมีดูดเลือดอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย win streak ผมขอ
ไม่มีเพราะว่าเป็นมือสังหารเจ็ดยังเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังหกอยู่แพ้
ต้องช้าอีกตาหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
เจ็ดแล้วบอกเลยจะไปดู นี่ไงพี่ลงเป็นทอสอง แม่งไม่ติดอะ
ไม่ติดอะไรเลย
<laughs> ช่างแม่งลงไปกัน
โดนปิดไปพอ
<laughs> สี่เจอกันน้อง ฟอสไปก่อนเลยไปเป็นดูอูเดียพี่นั่งสมาธิไงอูเดียเป็นแท้งโจมตี yasuo เป็นมือสังหาร AD
อยากเห็นตอนครบเจ็ดหรอมีมังกรออกมาปะเนี่ย
อุ้ย พี่มาเจอคริสตัลโรดว่ะเนี่ยเดี๋ยวดู skill อูเดียมานะคนดู เนี่ย มันแค่ต่อยเป็น AOE ธรรมดานะ Mentor สี่แม่ง เวอร์จัดอูเดียเหมือนแม่ง up 3 บาทกลายเป็น4 บาทอะ
เจ็ดแล้ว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 
ไหนไหนไหนได้ลูกแก้วมายัง
ได้มาแล้วไม่หรอ
หมายถึงว่า
ได้มาแล้ว
มันไม่ได้ drop ลูกแก้วทองหรือ drop อะไรมาหรอ
ไม่ยังไม่ได้มันเพิ่งชนะเมื่อกี้ไงเราดูจะจบเราจะเป็นอะไรผมอยากรู้โอ้โหกระดาษวงร้อย
เฮ้ยมีไลท์เน็กกูเอง
ดูดิไลท์มานาเท่าไหร่60 60
60เนี่ยคนดูบอกเลย ยา ได้แล้วครับบงเน่ง
เราดูลูกแก้วดีกว่าป่ะ
7 ลูก first time เหรอ
ใช่ รอบแรกก็รอบเดียว
<laughs> อาเฟลีมันทำอะไรเนี่ย
ฮะ
โชว์แผงเหรอ
<laughs>
ตลกไหนวะนั่นไงนั่นไงเข้าไปใน augment แล้วอ่ะนี่ไงกลายเป็นลูกแก้วละ ปื้มได้ตังค์แค่นี้
ชิ้นส่วนสามชิ้นชิ้นส่วนสามชิ้น
โอ้ตังค์กับชิ้นส่วน3 ชิ้นเลยนะเยอะอยู่นะ
ใช่ มีให้ทำต่อไหมมีให้ทำต่ออีก
นี่คนดูเดี๋ยวรอดู ได้รับพลังเวท 10% ได้รับเพิ่ม 30% ทุกเรื่องได้รับตัวคงความ 35% เพิ่มขึ้นเป็น 3% เมื่อค้นประตูแรกในสถานการณ์ต่อสู้นี่ก็ได้ เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่า
ติดเอา
ผลไม้เราใส่แล้วเลือกตอนระหว่างต่อสู้ได้นะผมคิดว่ามันแรนดอมนะตอนแรกโอเคทางงานก็ work อยู่เป็นทอสี่แล้วน้อง
อ่ะปีแล้วเหรอ
ผมโดนพี่ยังอะ
เน็ตเปิดแล้วดิ เน็ตเปิดแล้วดิ
เดี๋ยวตอนแรกเทรดปิดอยู่สัตว์ เอ้ยมันเน็กภาษาไทยไม่แปลทุกอัน <laughs> แล้วซ้ายกับขวาหยิบก็ไม่ได้
ผมไม่รู้เหมือนกันผมก็แบบเจอแบบอย่างนั้นแหละ
เฮีย
เป็น
ได้รับความเร็วโจมตี 2% จากนั้นเมื่อเหลือเลือดกว่า50โบนัสจะเพิ่มเป็น2เท่าจนจบการต่อสู้ขนาดตัวเล็กลงหลบการโจมตีทั้งหมดเป็นเวลา4 วินาที โคตรแซดเลยว่ะอะไรนะ
เลือกอะไรไม่ได้เลย เลือกอะไรไม่ได้เลย
เฮียคือเลือกได้แหละแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้
รอดูอันที่แบบโล่งสามอัน
<laughs> ผมว่าซ้ายดีครับเมื่อกี้ท้ายอะไรแม่งโล่งโจ้งเนี่ยเดี๋ยวคนดูอูเดียนะคนดูเนี่ยอูเดียแม่งมี skill ultimate ให้เลยดูดิตัวละคร3 บาท
เรื่องมันเป็น
AOE ขนาดเนี้ยคืออะไรนี่ดูยาโซโอ้ย
วงเลยวะ
ยาโซมันเป็นไอ้เนี่ยเลยอ่ะเน็ก เนี่ยไอ ultimate อ่ะ
เฮ้ย ไม่ฮาซากิเลยอ่ะ
มันทาตากี้ให้เลยอ่ะอุ้ยดีว่ะ
โอ้โหไม่ปล่อยลมต้องขึ้นลมต่อเลยอ่ะ
ชอบ skill มันเขียนเปลี่ยนไหม Thousand Blade Cyclone สร้างความเสียหายแก่ศัตรู3ตัวที่ใกล้ที่สุดจากนั้น warp ไปยังอ๋อเนี่ย skill มันเขียนเปลี่ยนให้เลยนี่ว่าแสดงว่าหน้า cap นะเนี่ยเดี๋ยว cap ไปก่อนที่โกงเลยต้องมานั่งเปิด Mentor 4สัตว์ skill มันเปลี่ยนไปเลยอะครับ ทุกตัวเลยอะโคบุโกะไลท์ยาสุโอะอูเดีย มอนกระโดดมั้งหลังไนเน็กระวังแพ้ในควาย
แต่เมื่อกี้แม่งเลยแพ้หมด
ยาโอไม่มีดูดเลือดนะเป็น assassin ผมต้องใส่ดูดเลือดให้มันมีแต่ท่านรีโซฟยาโซปะไม่มี
เซราฟีน
เดี๋ยวรอดู
มาทำไม
augment หน้าเลยผม roll เพิ่มอูเดียบอกว่าอะไรครับ passive อัญเชิญเนี่ย passive คืออัญเชิญพายุขึ้นฮะมีตัด heal ด้วยโอเคอูเดียมีตัด heal ไว้สัตว์ แต่ต้องเปิด Mentor 4ถึงจะมีตัด heal ตัด heal ตรงๆให้เลย what the fuck
เซราฟีนมานา120เลยเหรอ
หรือว่าผมใส่ คีไปเลยจบๆไลท์ทำอะไรได้ ขอดูก่อน สร้างความเสียหายเวท 1,000 อีกทั้งสร้างความเสียหายแก่ศัตรูแบบสุ่ม3ช่องอ๋อจะเพิ่มเป็นแบบสุ่มด้วยหน่อยนึงสำหรับไลท์เจอเป็นบั๊กกันครับยังครับโอ้ย เจอทุกอย่างเลยมั้ง
คิดไม่ติดสุดท้ายวะ
บูบับเรดบับ
อุ้ย
อ่ะฮีโร่ อันนี้กระโดดมาช่วย เนี่ยอ๋อ
โอไฮโอเซกายวะ
<laughs> มันได้2ดาวมาเลยปะหยิบมายัง
สองดาวมาเลย
อันนี้ไอ้ขอ cap skill เอ็กโคหน่อย ผมมาอีกจักรวาลเหรอ
ใช่ผมเปิดจักรวาลใหม่
วิแต่ท่านแสงยโส ฮัตเตโย ไอ้เน็กโดนไททันแสงยโซ
โดนเอ็กโคผม
โอ้โอ้
เฮียเอ็กโคมันหยุดเวลา
ก็เหมือนเอ็กโคเซต3ไอ้สัตว์ไม่เคยเล่นไง
มันออกแบบที่สามไม่เคยเล่น
อูเดียเป็นอะไรนะคนดูอูเดียเป็น Juggernaut โคบูโกะเป็น heavyweight heavyweight 4 บาทคือป๊อปปี้ Juggernaut 4 บาทคือเซตโตะผมลงเซตโตะเอ็ดหลอดซามิล่าเราแทนไอ้นี่ได้ อันนี้ อันนี้ ขายนี้ขายนี้ อันนี้ ไลท์โซ heavy เป็นใครนะ heavy เป็นป๊อป เหลือแค่ heavy ป่ะ heavy แทนนี้โอเค เทเบิ่มๆครับตัวอูเดียคือโอเวอร์ชัดไอเด็กได้ลูกแก้วลูกที่7ลูกที่2ยัง
ได้สองลูกยังไม่ได้เลยมีสองลูกแก้ว
มึงโดนคาเมฮาเมห้ากูอะ
โอ้ยเวลา
ขาไปฮ่าไปฮ่าไปฮ่า
มีเอโคอย่างแบกเลย
แรงว่ะไลท์อะ
จาก42มี5 บาท2ดาวโคตรโกงอ่ะ
แต่มันไม่เปิด trade ไงน้องไม่มี trade
มันให้เพจมาด้วยนะ
trade อีเซไคอะนะ
สเตจิตอ่ะ
ไหนวะ
อ่านลองอาเมนอ่านลองอาเมนดู
บรามเป็นแบชเราไม่มีแบชผมหยิบไลท์ได้ไหมวะ คิดว่าได้อ๋อให้ strategist มา โกงจังวะ
ใช่ เหมือนจะสุ่มนะมั้งผมไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือเปล่าแบบตาหนึ่งได้อันหนึ่งแต่อีกตาหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเคไลท์2ดาวครับแล้วของแทงไปให้อูเดียผมว่าค่อนข้างครบเครื่องนะ Mentor ก็คือมี assassin มีแทงเป็นอูเดียแล้วก็มีไลท์ยิงหลังแต่เก่งผมว่าต้อง roll 3ดาวไปเลยอะเดี๋ยว roll ไปเรื่อยๆก็ได้
I'll get us through this.
ส่วน execute เก่งสุดของผมมันคือหลีซินหรือไม่ก็อากาลิแต่ผมว่าลงเซนนานั่นแหละ
โอ้โหโซเฟเตอร์พิเมติกแม่งทำยากจังวะ
<laughs> มึงต้องเปิด8แล้วเปิดแบงค์อ่ะเพิ่งเปิดเนี่ยแล้วมึงต้องทำความเสียหายผู้เล่นอีกนานนะกว่าจะติดอ่ะ
99หน่วยอ่ะฮัลโหล
<laughs> มันกันกรณีแบบได้บวก2 fighter มาไวๆไงมันเพิ่งนับตอนเปิด8ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉีดน้ำใส่มันไหล แรงจัดแรงจัดแรงจัด คริสตัลแกมบิดอะไรน้องไอ้นี่คริสตัลเท่าไหร่คริสตัล4คริสตัล4ก็เท่านั้นน้องเก่งที่7
ไม่เปิด4ทำไมก่อน3ก็ไม่ใช่5ก็ไม่ใช่
เดวานใจเย็นๆดี
อ๋อโอเคโทษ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  คุณไม่หน่อยโทษที
ไรต้องใส่เร่ง mana ไหมไม่รู้ว่ะแต่เท่าที่ดู damage 8,000 ตรงนี้ว่าไม่น่าต้องใส่นะคือผมไม่อยากใส่เร่ง mana เพราะว่าระยะเวลา channeling light มัน3วินาทีอะเท่ากับว่า
เนี่ยอยากให้เอโก้ว่ะ
ถ้าเร่ง mana ต้องไปใส่แบบ blue buff อะ blue buff เซตนี้มันคือเร่งมันคือทำมาเพื่อเร่ง mana อะผมว่า blue buff ได้โชจินอย่าไปใส่
Blink Attack
เพราะว่าโชจินมันต้องตีเพื่อเพิ่ม mana แต่ไลท์มันไม่ค่อยได้ตี อย่าง blue buff มันรี mana ได้ก็ใส่ของรี mana อย่าลืมว่าเซตนี้มันมีรี mana นะ ว่า blue buff อะน่าจะเก่ง อย่าโอหลวงดิ อ่ะบูเคน ปัสเอา นี่ไงอากาลิ
I'm not here to make friends.
ถ้าลงอากาลิเราก็จะอยากได้ ซูพีมเซลป่ะ ซึ่งซูพีมเซลมีใครอ่ะ อ๋อมีไอ้นี่แทนเฮฟวี่ป่ะอ่ะลงดาเลียสได้ครับเชียพี่เป็นไอ้นี่วะเด็ก
เอโก้มัน3ดาวได้ไหมอะ
มันเจอในภูได้เหรอควาย
นั่นดิ
มันไม่เจอเดี๋ยวผมหาดาเลียส mentorship 4 บาทเน็ก <laughs> ผมต้องหาดาเลียส เดี๋ยว slow roll ไปเรื่อยๆมี blue buff ปะไม่มีอ่ะก็ไอ้นี่ก็ได้นะ Adaptive Helm มารี mana Sunfire เราไม่ต้องใส่อยู่แล้ว อากาลีตี1ช่องเป็น assassin เหมือนกันอาลี damage อะไรครับอากาลี damage เวทซึ่งเป็น Executioner งั้นใส่ อันนี้ไปเลยแม่งบอร์ดกูมีแต่ damage ไอ้เหี้ย <laughs> item tank ที่ดีที่สุด by นากามะนะครับ กากอย ซูพีมเอ้ยไม่ใช่ซูพีม Mentor 4 บาทเดดโกครับ คุกกิ้งไปนะกมะไหลไม่เอาไลท์2ดาวแล้วไลท์2ดาวแล้วไปมึงนะ
เฮ้ยหกลูกแล้วอ่ะหกลูกแล้ว
ตั้งใจเล่นอยู่อะไรได้7อีกใบแล้วเหรอ
ยังรอบต่อไปรอบต่อไปถ้าชนะถ้าได้อีกรอบ
นี่โอ้โหเทรดอย่างเยอะน้อง ไอ้นี่เป็นอันนี้ลงไม่ได้2ดาวอาคาลิ ดาว ยาสุ ผมว่าบอร์ดผมเก่งผมต้องยา3อ่ะ โอเคยา6ละยา6ยาเรา6ยาเรา6 Adaptive นี่มันรี mana ให้ได้ไหมเนี่ยบทบาทหนึ่งได้รับพลังโจมตีพลังเวท5หน่วย ได้รับ mana เพิ่ม 15% จากทุกๆแหล่ง เนี่ย mana เละ mana ดีดอะวุ่นใครสา3ดาวเฮียอะไรโดนฉีดอัดหน้าเข้าไป
ขอหน่อยละกันอีกลูกหนึ่ง
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นเท่าไหร่14ลูกแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อีเซไคมาแบกผมเหรอ
จริงนี่มันโคตรแบกเลยพี่โก้อะ ไหนได้อะไร
ได้เลย เทมแสงเนี่ยนะแปลกๆนะเน็ก
ไอเทมแฝงชิ้นหนึ่ง ไป
ว่าเว็บแปลกๆนะได้เทมแสงอะ
ของดีพี่ของดี
เชี่ยเกิดโกงจังวะ
ลาบารอนแฝงดีกว่า
ไป ช่วยกันล้วงยาโซอากาลิ อาลีหลวงยาโอ
เวลาไอโก้
ฮาเทโย
ปะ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 
ไหลฉีด เก็บสแต็กไททันยาโซโดดล้วง ไหลฉีด ตายไปน้องไอเด็กมันว่ะมึงมาดูเทรดกูโคตรมันเลย4 บาทเปลืองสัตว์
ผมมันผมมันเหมือนกันพี่เอโก้ผมอะ
มึงก็แค่นั่งเปิดเทรดล้วนนะ
เออ
ฉุนเร็วไอ้เหี้ยไอ้พวกนั่งเปิดเทรดล้วนก็เล่นเก่งดี
เอโก้แบกกันดิ
ก็เล่นเก่งดีเปิดเทรดล้วนนะใครขอเล่นบ้างดิ4 บาทที่1 2 3 4กูใช้4 บาท4ตัว <laughs> ผมใช้4 บาท4ตัวคนดูบอร์ดเนี้ยแพงแพงเหลือเกินอยากเห็นยา3มาคนดู
The more I fight, the stronger I become.
ได้ยา3ได้ยา3มา
ง่ายๆนะผมยังเซ็ตไม่สองดาวซามิล่ายังไม่สองดาวเลย
อยู่ที่กูไง
ผมไม่สองดาวสักตัวแต่ผมให้เอโก้แบกอะ
<laughs> ให้มันรู้ว่าใครมาเลงเหรอ
เออให้มันรู้ว่าตัวไหนเก่งที่เอโก้ไปเก่งที่ไหน
ไป Mentor let's go ครับ ยาขาด3คนดูยาขาด3ยาโซโอโอโอเอเอ วากาวากาเอเอเอ ที่ดูไลท์ผมดิ ผมว่า Adaptive Helm นี่แหละ
อุ๊ยแพ้เคลอะ
work ไม่ Adaptive ก็บูบับครับเอามารี mana top four แล้วเชียมีเซนิซี่ใน top four เป็นไปได้ไงอ่ะ
ผมเก่งไง ผมเก่งโคตรอะ
99ยังเฮ้ย82แล้วเน็กเชียจะได้เห็นเทรดลุงแล้ววะ เทรดลุงกูก็สู้ไม่ได้ดิสัส
<laughs>
ไอ้เชียกูก็แตกกันเลย ยาโซลงเป็น execute ได้นะครับแต่ว่าต้องลงแทนอาคาลิหรือไม่ก็execute 3ก็ได้นะ เอาจังออกวะใครเป็นจังวะอ๋อนี่เป็นจังวะต้องอย่างนี้วะ execute 3เอาดาเลียสออกแทนเพราะว่าเอา
สองดาวแล้ว
heavyweight ออก โอ้โหซินกูตายห่าแล้ว แต่อากาลีเราก็จะไม่ได้ซูพีมเซลนะ เชี่ยมึงโดนกูฉีดล้มหมดบอร์ดเลยวะเชี่ยไหลมันเก่งจังวะ <laughs> Mentor 4ไหลอ่ะ99ยังอ่ะ
ไอ้เหี้ย97
เฮ้ย97เหี้ยโดนเด็ดลุงไอ้สัส โดนเด็ดลุง100 เปอร์ครับเกมนี้ก็อยากรู้เหมือนกันทำได้ยังไงเน็กก็ถึงอยู่แล้ววะอ๋อไม่เดี๋ยวต้องชนะอีกรอบหนึ่งดิเพราะแพ้มันไม่นับนี่
ใช่ เฮ้ยผมชนะอยู่แล้ว
<laughs> ถ้าจะเล่นมามีตัวไหนเก่งจนน่าเกลียดโอ้ย
วันแรกครับวันแรก
วันแรกไม่เท่าไหร่กูเล่นไปแค่กี่เกมเองต้องการอะไรวะ ยี่ต้องการแต่มะเร็ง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 ไปเล่นเดวันมั้ง ไอ้สัตว์ ยาสามดิยา เชี่ยกูดองโลหายามานานแล้วไอ้เน็กขอยาหน่อยดิ
ผมไม่มีสักตัวเลยพี่
ไอ้นี่มันติดจริงไหมเนี่ยไอ้ลิกเกอร์ช็อปเนี่ยไอ้เหี้ย มีเลย ของแท้งอะซันไฟห่าเลยอูเดียแม่งบัตเติร์ดอูเดียแม่งเลยแล้วกัน เน็กยาแต่มันยังไม่ติดพิษเมย์นี่หว่า <laughs> อย่าหยุดเวลาใส่กู
ดูไอโก้ผมนะ
นี่ฉีดน้ำใส่
กินแล้วไงหยุดเวลา เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> โดนไล่กูฉีดตายหยุดเวลาคุยอะไร ไอ้พวกเทรดล้วนตบแม่งเลย <laughs> มึงไปเอาจากคนอื่นนะ99อ่ะพอดีกูเก่งว่ะโทษทีว่ะ
เฮ้ย เหี้ยหยุดเวลาผม
หนึ่งยาคนดูหนึ่งยาโอ้ยหนึ่งยาโน หนึ่งยาผมไปไหนแต่ผมจะโดนเอ็นเอ็ก99อยู่ดีอ่ะ อี
ไม่ถ้าผมไม่ชนะใครเลยผมก็ไม่ได้ 99นะ
อ่ะใช่ใช่ถ้าไม่ชนะใครเลยเนี่ยก็จะค้างอยู่งั้นนะ
ไอ้เหี้ยขอสักวินหนึ่ง
เนี่ยก็จะค้างอยู่งั้นนะเจอพลังขึ้นเต่าเฮ้ยเขาย้ายวารัสหนีวะ อากาลีเราไปล้วงไม่ถึงเลย ฉีดใส่มัน
ผมแพ้อะสู้เคลไม่ได้
ปื ด เอาแล้ว <laughs> ไม่99
แม่งเคล4 ดาวฮัลโหล
เฮ้ยพี่แพ้คนนี้โอ้โหชิบหายแล้วยาสามดียาโอ ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้ซัด3 ดาวดิมันคือเคลแหละเคลเวล9ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วมันเอา augment buff เคลมาด้วยนี่หว่า ตะโกนชื่อท่าจะแรงไหมครับไม่แรงครับมันจะเบาหวิวสะดือโบนี่ผมไม่แผนอยู่ทำยังไงให้ assassin ล้วงตัวที่ไกลที่สุดนะครับ ก็คือยืนตรงกลาง
ขอเทลุงขอเทลุงขอเทลุง
<laughs> ไปล้วงมันเหล่า assassin เยาโออะไรเป็น assassin นะหมายถึงว่าโลอะ เยากูโดนเลยเนี่ย แต่ไททันไม่ทันเต็มเยาโอกูตายแล้ว แต่เราเหลืออากาลิ ปรึบ ฉีดน้ำใส่เคลวู้ฮู้ เออตายไปไอสัตว์แล้วไอเน็กอะถ้าไอเน็กชนะคนนี้มันเทรดลุงเฮ้ยเน็กยาเทรดลุงมาแล้ว
ชนะเว้ย
เหี้ยแต่ลุงมันมาแล้ว แต่ขอยาโอสามเนี่ยไม่เน็กขอก่อนพี่ขอก่อน
เอาเลยพี่
ไหนอะ
ไม่รู้
ในยากว่ะ ทำอะไรได้วะขอดูดิเอาอย่างต้องไปเข้าไปดูตอนเริ่มได้เทรดลุ
ตัวแม่งสั่นหมดเลย ตัวไฟเตอร์เนี่ย
<laughs> หนาวเหรอเงี้ยลุงแล้วได้อะไรอะ พลังวิญญาณเต็มพิกัดน่าจะได้ stat แบบเต็มไปเลยไปขอยาโซโอก่อนแค่นั้นน่าไอ้เหี้ย โอ้โหกูขายใครอะเกม เฮ้ยแต่
ทำไมมาเหรอ
มาแล้วแต่ไม่มีตังค์ <laughs> ขายหลี่ซิงแม่งเลยสัส ฮาเซโย เอ้ยเอา Executioner ฮาเซโยตายไปน้องขอรุ่นพี่ยาโซผม พับพับพับ ฟุบ โบะหาย ปุ๊บปุ๊บเก็บแต่กระท่าน โบะหาย แต่กระท่านเต็มไม่โดนซีซีแต่กูจะตายแล้วยาโอะ
อูแม่งโคตรแรงเลยนะเป็นแอมไอ้เหี้ย
แต่มาดูเลือกคืน ตายไปน้องพี่ขอที่สองโอเคปะทำปกแป๊บได้คลิปได้คลิปได้คลิปเอาเป็นรุ่นพี่ยาแล้วกันนะครับรุ่นพี่ยาอ๋อ เก่งนะคนดู Mentor สี่อ่ะเดี๋ยวต้องไปลองเล่น Mentor ไม่ roll อันนี้มันเป็น Mentor roll อ่ะเพราะ Mentor มันมี2 บาท3 บาท3 บาท4 บาทคือเท่าที่ดูมันเหมือนมันบังคับให้เราเล่น roll มันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมปะก็ได้แค่
ถ้าเป็นแอป
หมายถึงว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบทาสีอะไรพวกนั้นเลยแล้วพี่ Mentor สีลุงได้ปะ
พี่บอกก็ทำไม่ได้แล้ว
<laughs> ทำไมจะทำไม่ได้รู้จัก Photoshop ปะเนี่ยอ้าวไอ้เน็ก
เหลือ2 คนไหมพี่
ไม่ใช่หมายถึงทำ Photoshop อะรู้จักปะ
อ๋อ อุ้ย
ทำไมโค้มึงมี Quicksilver ด้วยวะ
ผมเอาผลไม้มาเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย
<laughs> เกือบไม่ได้แคร์นะเอโคมึงอะ อีเน็กถึงกับตะโกนกูตลกเลย <laughs> อารมณ์เหมือนในใจแบบกูเทรดลุงนะเว้ยเมื่อกี้
ไม่แต่เอโคแบกผมมาไง
เฮ้ยจะตายเลย
โดนฉีกโคตรแรงเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเราได้แล้ว Mentor อันนี้เป็น Mentor เวอร์ชัน reroll นะครับแต่ผมว่ายาโซโอไททันไม่เก่งเลยวะน่าจะต้องดูดเลือด3ชิ้นไปเลยหรอเพราะว่าไททันแม่งเต็มช้าชิบหาย <laughs> ขนาดไททันกว่าจะเต็มอ่ะมี2อย่างอ่ะก็คือไม่เต็มก่อนก็ตายก่อนนะไททัน เพราะตัวมันบางอ่ะตัวมันเป็น Edgelord กับ Mentor ซึ่ง stat Mentor ก็คือนี่เอา stat Mentor จากทุกคนมาใช้แล้วนั่นนะยังบางเจี๊ยบขนาดนั้นเกือบแพ้บอร์ดไอ้นี่จะซ้ำเนี่ยบอร์ดวารัสอะแต่หนุกดิต้องไปลองผมว่าต้องไปลอง cooking Mentor หลายๆแบบครับมันอาจจะมี Mentor ไม่ roll นะแบบ Mentor 4อะ light ข้อเสียคือถ้าคุณจะเล่นแค่ standard เพื่อชูโรง light ใช่ไหมผมมองว่าข้อเสียคือเราต้องไปนั่งเสียเวลาลงหรือว่าอ๋อถ้ามองมุมกลับผมว่าอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับเหมือนเล่นบอร์ดผมนั่นแหละแต่ว่าเอา item Yasuo ไปให้อากาลิแล้วก็เอา item tank ของอูเดียเนี่ยเอามาให้เซตแทนเหมือนเราเล่นเราเปิด Mentor 4เพื่อให้มันเปิดความสามารถอีกรูปแบบหนึ่งเฉยๆนะครับเพราะว่าทุกตัวละครที่เปิด Mentor มีความสามารถเพิ่มหมดเลยเวลาเปิด Mentor 4 skill จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นอูเดียเนี่ยก็คือมีตัด heal Yasuo สามารถพุ่งไปข้างหลังได้ ไลท์จะฉีดน้ำแล้วโดนตัวข้างๆด้วย นึกว่าต้องทำ Soul Fighter 10ทำแค่8ก็ได้เหรอทำพวก trait ลุงมันอะไรสุดสายก็ได้ครับ ตอนนี้มันมี 6 แบบอะพวก trait ใหญ่ๆ แล้วก็คุณก็ไปนั่งทำ quest เอาแอบรู้สึกความขลังของสีลุงมันหายไป ก็ต้องรอดูผลตอบรับโดยรวมนั่นแหละ ว่าสุดท้ายแล้วแบบนี้มัน work ไม่ work เพราะเขาก็พูดอยู่ว่าถ้าไม่ work อะเดี๋ยวเขาก็ปรับเป็นแบบเก่าในเซตถัดไปแบบ +2 +3เหมือนเดิม ผลไม้ให้โอจะอาจจะไม่ดีที่สุด ผลไม้ซ้ายขวากูไม่มีแปล <laughs> หยิบไม่ได้ หยิบมาไม่รู้เรื่องหรอกว่าซ้ายขวาคืออะไร อุ้ย
ผลไม้ดิบ
เน็กขนาด day one น่ะ น้องๆเขาพูดถึงผลไม้กันแล้วนะอุ้ย ว้าว
เตรียมจดเตรียมจด
อันนี้จดเลยไหมครับ อารมณ์แบบยาโซอาจจะยังไม่ best in slot ผลไม้ยาโซอาจจะยังไม่ best in slot นะครับพี่ชาย โอเคครับโอเค
ตามเลย
โอเค โอเค
イメージの果て無限をつかめ視界を走れ想像力と探求のリビドー。